สวัสดีครับพี่น้องครับ แอนแอนแอน จ๊ะเอ๋ ส่งงานเวทีแบบด่วนพิเศษครับ เรียบร้อยแล้วครับ แต่ตั้งตู้ลำโพงบ่ได้ครับ เพราะว่าต้องให้รถจอมาลงจอก่อน บ่ได้เฮ็ดภาพให้มันเร็วเด้อพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดงานเร็วเองครับ ปั๊บปึ๊บปั๊บ ที่เฮ็ดงานเร็วก็มันมื้อใดอากาศบ่ร้อนนะครับ ซ้อม เป็นการซ้อมไปนำอะ โอ้ ตอนนี้สาดเฮาก็หลายแล้วครับ
ขอขอบคุณเด้อ คุณโยมลูกสาวเด้อ ให้บุญรักษาเทวดา
มื้อแลง หลับตานึกภาพออกเลยครับพี่น้อง ไอ้เนี่ยแท้คนน่ะ
ผู้ใดออกมาก็มาต่อ ผู้ใดออกมาก็มาเสียบ เสียบมาฟ้าลอยฟ้าเฮานี่ก็ได้ แล้วที่ดินสร้างโบสถ์เด้อ คันผู้ใดบ่ทันได้ซื้อที่ดินสร้างตั้งแต่ตอนแรกก็มาซื้อสร้างนำโบสถ์เด้อ เกิดชาติหน้าที่ได้ร่ำได้รวยกัน ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีไฮ่มีนา เอานั่งเรียงแถวกันอยู่เด้อ
พอเอาจอลงแล้วปุ๊บ ก็ถอยรถออกมาครับ เอาจั่งอีตั้งตู้ลำโพงได้ ช่วงนี้แผนกจอหยุดพักให้ลำโพงตั้ง แล้วก็ประดับไปกางเต็นท์ครับผม แล้วก็ที่มาลงฟอหน้าครับ
ถ่ายไว้ก็ได้ ที่แถมหลักกันนี่ เออ คันบ่เห็นสัตว์ก็แสดงว่าโวยวาย
ว่าซั่นแน่ คันว่าน้อยๆ อะฮู้อยู่
ไล่สดที่นี่เบิ่งให้นี่เด้อไล่สด เบิ่งให้แม่นี่เด้อ
ครับ
จ้าง100
อ๋อ บ่ยากแม่
นี่จ้างอีหลีดิ
<chuckles>
ย่านสัตว์หายน่ะ
พื้นใดพื้นใด
100จ้างอีหลีเด้อนี่
พื้นใด
นั่นแหละ นี่ละ นั่นน่ะ
หนึ่งสองสาม
นั่นละ
อ่ะ
เออนั่นละนั่นละ
โอเคโอเค
นี่กับแม่เราใจ
ครับครับโอเค
หลานแม่หลานสนุก
จ้างเราไว้รวด
ครับครับ
มาก็สิประมาณทุ่มสองทุ่ม ว่าบ่ฮอดสองทุ่ม
ครับครับ
ว่าเราสิมาเฮ็ดบุญก่อน
ครับผม อยู่บ้านไหนแม่
เสียงอาจจ้ะ
โอ้
ฉันจะเห็นพระเดชนางจงยางเขามาหาประโยชน์
ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากๆจ้างค่ากาแฟ
ครับผมครับ
แม่น่ะสองผืนน่ะ
ครับครับ พอดีบ่ใกล้บ่ไกล
ดีนะเพราะว่าเพื่อจะมองเงินบางคุ้มฝักเสียกันบ้าครับ
ครับ พอดีครับ บ่ฮอดเสียกมันถอยลงไปนั่นอีกหวาหนึ่งอยู่แม่นครับ เพื่อไว้ซื่อ
เดี๋ยวซื้อเบียร์มาสิมาให้แก่เรา
ครับ
ไป
<chuckles> ครับ ครับครับปูไว้รถแม่ เห็นเด้อผู้เฒ่าบ้านเฮาใจดีจังซั่นครับ ปูได้เลยครับปูได้เลยปูได้เลย ครับพี่น้อง
เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ก่อนครับพี่น้อง
เอา <laughs>
อาจจะเมาก่อน
คือเว้าจังซั่นวะ <chuckles> ไปดากจักบาทนะ เอาที่บ่ได้มานอนเฝ้าศาสตร์เลยหรือนี่นอนถ่ากินเบียร์กันวะ <chuckles> ลงจอแล้วก็ต้องเข้าที่ครับ ถ้าเมื่อใดพื้นที่ สะดวกกว้างขวางก็ที่ รูปแบบเดิมๆครับเพราะว่าเราวางแผนมาไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อใดพื้นที่คับแคบเราก็จั่ง ที่พลิกแพลงกันใหม่อีกเที่ยหนึ่งครับ ว่าสิเอาจั่งใด ไผที่สมควรอยู่ไผที่สมควรออกไป
เขาตั้งหัวไม่อะไร คนเฮานี่บอกง่ายเนาะ ขนาดเด็กหน่อยบอกง่ายกับผู้เฒ่านี่บ้านเมืองเขาบ่เดือดร้อนหรอกเด้อ เอาแม่เอ้ย คันถ้าฮ้อนแวะมาเข้าฮ่มกันแม่ มา มันฮ้อน แม่นตัว แต่ว่ามาฮอดแล้วจะพากันฟ้าวหลาย พากันใจเย็นๆ มานั่งอยู่ในฮ่ม อย่ามาเขียนแผ่นทองก่อน ยังว่า จะได้พาอธิษฐานถ่าเด้
โอ้โห ไผมาช้านี่มีโอกาสบ่ได้นั่งครับ เพราะตอนนี้สาดครึ่งหนึ่งแล้วครับ สิฮอดหน้าฮ้านมิกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็บอกกันนะครับ ฟ้าวมาเด้อ คันนี้ขนาดบ่าย 2 หนึ่งครับ คนบ่มักอยู่ใกล้ก็ถอยมาอยู่หน้าฮ้านมิกพี้ก็มีนะครับ พี่น้อง โอ้ โรงทานก็สิบ่อาญะอีกหรือวะเนี่ย คันหิวก็ไปกินอีกเด้อ
เอาไปกันแล้วครับ
เจ้
ไปกันแล้ว ไอ้คิมชวนไปแล้วนะ
โอ้โห
มาเห็นรอยเห็ดพ่อดิ
คู่หูโรงทาน โอ้
ทันทุกโรงทาน
ก็บ่ได้เปิดเสียงไว้พร้อมประเด็น
บ้านงานเหมือนบ้านเรา อยู่รถหรือเปล่า
อ่ะ อันนี้มันเปมึงวะน่ะ
เปผมครับ
โอ้ บ่ทันได้คิดเลยวะ
จ่ายแล้ว
จ่ายตอนไหนวะ
จ่ายตอนมื้ออันสวดมนต์แหม
เจ้
ที่ผมเบิกที่แรกผมเคลียร์ไปเลยอยู่พัทยา
เดี๋ยววะ โอ้ ลืมไป
จำแม่นบ่ จำแม่นบ่
นี่หยังวะ
จ่ายเบียร์พร้อม
โอ้
จ่ายค่าเปพร้อม มื้อนั้นผมเคลียร์หมดทุกคนผมจำได้เลย
โอ้ จำได้ได้ไงวะ ไอ้จำบ่ได้วะ
ต้องจ่ายไหม ผมต้องจ่ายไหม
อย่าอดอย่าอยากอย่ายาก
เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ พากันไปหากินข้าวโรงทานนี่ก่อนบัดเนี่ย ครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ